นะครับ นี่ผมจะมาเมตตา ไปหุ่นขี้ผึ้งนะครับแต่ว่าเราจะทำภารกิจไป หุ่นขี้ผึ้งกัน ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารู้กันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอ ไปก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คนนี้เพิ่งปิดแน่
หรอ
ใช่ครับ
เราจะไปดูนิพิธภัณฑ์กัน
ว้าว
ไปกันเลย
ไป
เราจะมอบให้ก็คือ อาหารหนึ่งอย่าง คนละไม่เกิน50 บาท อันนี้คือเป็น challenge โอเคไหม
ชาเล่น
คืออาหารหนึ่งอย่าง
คนละ 50 บาทนะครับทุกคน
คนละ50 บาทคืออาหารหนึ่งอย่างแล้วก็น้ำหนึ่งขวดห้ามเกิน
50 บาท
เย้ เดี๋ยวเราก็
จอดรถให้ดีนะครับ
เดี๋ยวเรา วันนี้เรามีใครมาบ้างนะครับ
มีพี่คิวกับคุณตา มีกับหมู
โอเควันนี้เราจะไปทำภารกิจ50 บาทที่หุ่นขี้ผึ้งไปเลย
ไปเลย โชดะโชดะ
เอาเร็ว
โชดะโชดะ
มาแต่เอากระเป๋าใส่ โอเค เออ
ในทางเข้าเซเว่น ไปเข้าเซเว่นกันเลย
เอาเร็ว
ลองดูก่อนครับ
บางเนี่ย
ไปนู่นไปนู่นดูสิมันมีอะไร
คุณ
จะกินอะไร
เดิน ตรงตัวเนี้ย ดูไปหากันนั้น
มาน้ำเปล่าคนละขวด
บางทีเล่นได้เยอะ ทำไมไม่มีขนมให้หนูเลยอ่ะ
นี่ไงขนม
ขนมใครอ่ะ ขนมใคร
ขนม
ขนมรสอะไรเนี่ย
หนูจะกินขนมอะไร
หนูเดี๋ยวดูเรียกกันนะ
ไหนเลือก นี่ดู อิลลี่
คุณครับ
ครับ
หนูอยากเอานี่
อะไรอ่ะ
เอา ดาเบลโล
มันโล
คุณครับ ได้ดาเบลโล
นี่ทุกคน เรามาดูข้าวปั้น
เราได้ อันนี้ได้27 บาท50ใช่ไหมอันนี้27 บาท เหลืออีก23 บาท
เดี๋ยวทุกคนเรามาดูน้ำกันก่อน
ไหนนะคะเอาอันนี้ไม่เอาขนมเอาข้าว
กินได้หรือเปล่าเอาหนูกินได้อะไร บ้าง ตอนที่หนูชอบไงอันนี้เราไม่ซื้อตอนเย็น อันนี้เราต้องทำคลิปก่อนเราทำภารกิจก่อนไง
ไอ้เท่าไหร่ให้มันเถอะ50 บาท
โอเคเอาไป แล้วมันจะกินอะไร
นี่17 บาทเอ้ยนี่ไงที่ร้านอยู่นี่นะ
กินข้าวปั้นดีกว่า ข้าวปั้นข้าวปั้น อยู่ไหนนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เราไปเอาน้ำกันก่อน ดูก่อนว่าจะเอาอะไร
อันนี้นะของพี่เปิ้ลอันนี้
โหกินชาดีกว่า ชา25 บาท
เอาหนึ่งฟังเหรอ
เหลือ25 บาท คุณป้าตาได้อะไรยังครับ
ได้ยังครับยังอ้าว ของคุณเปิ้ลขาดอีก20 บาทเอาอะไรขนมปังอะไร ที่หนูกินได้อะ
ขนมปังแผ่นเนี่ยเราก็เอาซื้อแยมในกระปุก
เออแล้วก็ไปแบบว่าเหมือน
มาไปนั่งกิน
เออนั่งกินโอเค
เอาอันนี้ไหม
อันนี้เหรอเอานี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ขอนี้ได้ไหม
ได้
นี่ใช่ไหม
เออเอานั้นเออโอเค เอาดิ
มันแคบจัง
เอาดิ
เอาไหน
แยมอ่ะ
เดี๋ยวกำลังหาอยู่ แยมแบบว่าเป็นแบบไอ้ที่ป้าอันเดียวอันเล็กๆอ่ะมีไหม
เออนี่
นี่ครับ
อันนี้ครับอันนี้
นี่ครับเล่นเซเว่นนี่มันแบบดึงหัวเลยอ่ะ
หรอ
เป็นหัวมากเลยอ่ะ
แล้วครับ
เวียนหัวเหรอ
ไอ้แยมส้มทานขนมปังอันเล็กๆอ่ะ แยมส้ม
แยมที่มันเป็นขีด
เป็นกล่องเล็กๆอะครับ
มีแต่แบบเนี้ยค่ะ
นี่เหรอไม่ใช่
ใช่มัน
นี่ไง
พะโล้
เหรอ
นี
เขากำลัง่เล่นมุกเขากำลังเล่นมุกอันนี้เหรอ
นี่ นี่นี่
<laughs> ไม่ใช่อันไหนอ่ะ
อันนี้
อันนี้เรามีอยู่คนละ50เท่ากับ 200
นี่แยมส้ม
เออ
ใส่ไปโอเคจบ
ใส่ปลาแยมส้มจบ
ไป
ไป
จบไป จบภารกิจแล้ว
นี่เราเป็นอะไร
แกดูดิในตะกร้าราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ต้องเช็คก่อน
สา
ครับ
รับถุง1 บาทได้ไหมคะ
ได้ครับ
รับทดลองซีทานเพิ่มไหมคะชิ้นละ22 บาทนะคะ ปกติชิ้นละ28 บาทนะคะ
ไม่เอาครับ
ทดลองไหม
อะไรเหรอ
ลองฟรีจ้า รับขนมจีบทานเพิ่มไหมคะ2 ไม้ 35นะปกติ2 ไม้ 42 บาทนะคะ
เอาก็ได้เอาก็ได้
เอาเป็นจีบปูนะคะ2 ไม้
ค่ะ
จ้า จีบปู2 ไม้จ้ะไอ้
ผมทานเป็นกุ้งค่ะ
เป็นกุ้งนะคะ
นี่ก็ได้อันนี้มี
อืม
ถ้าทางจะเกิน
กุ้ง 2จ้า
ภารกิจ
เกิน200
ภารกิจของเรา ล้มเหลว <laughs> ล้มเหลวตั้งแต่ภารกิจแรกเลยตายแล้ว
อ่ะ
โอเค
ครับ
4 บาท
อันนี้เราใช้
นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด254 บาท
อย่างนี้นะคะ
9 บาทเหลือ249 บาทนะคะ
เราจะ กัน
ฮะ
โอเค
ไปแล้วซื้อรอ
ไปที่รอ
เขาทำภารกิจครั้งแรกได้แล้ว
ภารกิจครั้งแรกล้มเหลว ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อน เจอกันบ๊ายบาย
วาง
ตอนนี้เราถึงแล้วเห็นไหมประตูวัง นี่แหละประตูวัง นี่คุณเปิ้ลมาดู เราจอดตรงไหนได้
ห้องไงเลย
อ๋อเข้าข้างในเลยใช่ไหมเคโอ้โห คุณเปิ้ลเคยมาเป้ล่า
ถึงแล ว เคยมาดิ
อ๋อโฉเอ้ยเนี่ยเราพอเราจอดรถตรงนี้แล้วนะ เราก็มาซื้อตั๋วตรงนี้แหละ โอเค
ซื้อตั๋ว
โอเค อ่ะ โอเค ตอนนี้เรามาจอดรถละจอดร่มๆหน่อยนะ
โอเคครับ
โอเค
เย้ เราทำภารกิจล้มเหลว
เฮ้ย ไม่ล้มเหลวสิภารกิจ complete แล้ว โอเค แล้วพอเสร็จอ่ะโอเค แล้วจะไปไหนกันเนี่ย
ไป
ซื้อตั๋วอะไรเราซื้อตั๋ว อ่ะตัวลงกระโดดลง โอเคเอาลองนี้เอาของอ่ะวันนี้เราสัมภาระอะไรมาบ้างเนี่ย สัมภาระอะไรเรา
เราเอานี่มาขนม
ขนมเราต้องเอาของใส่ของลูก เอาภาคเลยตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้ว
ถึงที่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์อะไรครับ
พิพิธภัณฑ์หินผึ้ง
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งเหรอ
ใช่
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
ไปดูหุ่น
ดูหุ่นอยู่ตรงนี้ มาดูหุ่นขี้ผึ้งใช่ไหม
ใช่
ภารกิจแรกของเราก็คือการไปซื้อ
ตั๋ว
ตั๋วนั่นเอง แล้วเรามีตังค์ไหมล่ะ
เราก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อน
เราวันนี้เรามากี่คน
3 คนครับ
3 คนอะไรเรามาสี่ทั้งหมด4 คนนะ เอาน้ำให้เขา โอเค เอาน้ำตาม เฮ้ยเอาน้ำมาด้วยคนค่ะไปที่ พี่คิวไปไหนมาค่ะ
คือมาไปฉี่ ไป
พี่คิวไปขี้มาเหรอ
เคยมา
ขี้มา
ฉี่มา ไหนวะพี่
กล้องกันพี่คิว
เนี่ย
อ่ะไปซื้อตั๋วใช่ไหมไป อ่ะ
ใครถือได้มั้ง
แล้วก็พี่
ไม่ถนัดเลยอะ เนี่ย
ฮะ
เก็บไว้เนี่ย
อ่ะก็อย่างนั้นแหละไว้อย่างนั้นแหละเขาไว้อย่างนั้นแล้วเวลาเรา วางเราจะได้วางแล้วก็เป็นนั้นวางได้เลยเขาไว้อย่างนั้น
เนี่ยทุกคนเรามาถึงวังเป็นที่เรียบร้อย
เออ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ไงประตูเมือง
โอ้เหรอ อุ้ย โอ้ขาดเลย
เอาเดี๋ยวมัดใหม่เดี๋ยวมัดก่อน
ซ่อมใหม่
อ่า
นี่มาดูตั๋วเนี่ยเท่าไหร่ชาวไทยเราเป็นชาวอะไรเราเป็นชาวขอมใช่เหรอ
เราเป็นชาว เขมร
ขมร
อ่ะสะพาย ไอ้นี่มันใคร
วันนี้เรามาดูอะไร
มาดูหุ่นผึ้ง
ถามคุณพี่เขาซิว่ามีเปล่า
ถามพี่เขาดิมีไหม
นี่ครับ
มาถามคุณพี่เขาสิพี่ครับ มีหุ่นไหม
ไม่หุ่นไหมครับ มา
มี
มีแต่โครงกระดูกได้ไหม
ไม่ได้
ได้โอเคเอาตั๋ว
ตัว
เด็กเข้าฟรี
นี่ครับพี่
อ่ะเด็กเข้าฟรี
ให้พี่คิวดิ
อ่ะพี่คิว
อันนี้ของคุณนาป้า
อ๋อไป
เลย
ไปดูกัน
นี่ทุกคนตั๋ว
ไปดูกัน
แดดร้อนมากเลยอ่ะ
แดดร้อนมากนี่ถ้าใครมาแดดร้อนเนี่ยช่วยขออภัยด้วยนะ
เข้าพิพิธภัณฑ์ก็ไม่มีแดดแล้ว
ถ้ามีแดดก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะไปกันแล้วนะครับ
ไปไหนเราจะไปไหนกัน
โอ้ เราจะไปดูโครงกระดูก
อยู่ของเขาดู
โครงกระดูกที่ว่า มี อยู่ข้างในวังอ่ะ
อ๋ออยู่ไหน
อยู
ระวัง่รถมานี่มา
ตอนนี้เราจะเข้าประตูเมืองแล้ว เข้าประตูด้วย
พระราชาครับ ท่านพระราชา
อันนี้ท่านเอากระติกน้ำมาด้วย โหมันทำแบบจักๆเลยนะ
เคยมาเปล่า
เคยมาไหม
ถ้าใครช่วยบอกมีแดดร้อนช่วยขออภัยด้วยนะครับ
<laughs>
มีอยู่สองต้น
นี่นะทุกคนเราก็กำลังจะไปนิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคุณอาตา
ใช่ครับ มีตั๋วแล้ว ตั๋วคนละ
ใช่ ตั๋วคนละ30 บาทนะครับเด็กเข้าฟรี
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
เด็กวะแล้วเด็กไหม
แปะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นวางกัน
เอาขึ้นวางกัน
เข้าเรามาถึงไหนแล้วพระราชฐานชั้นไหน
นี่ดูนี่มีอะไรด้วย
มีอะไรนะ
เนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไปดูดิ เราบอกท่านผู้ชมเนี่ยมันคืออะไร
ช้าง คือช้าง
มันคือใช่เหรอ ใช่ ออกมาหน้ากล้องสิเราจะไปหลอกอีกอ้าวบอกกล้องเนี่ยเพื่อนผู้ชมท่านผู้ชมครับวันนี้เราพามาดูช้าง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ไป เร็ว
ไปเดินเข้าเดินเอง
เอาก็รีบเดินดิเดินไปให้ทันคุณหนูดิ โอ้โหเข้าวังแล้วเหรอเนี่ย
วางแล้ว
โอเค
โอ้
เราเข้ามาชั้นในแล้วนะครับทุกคน
สุดยอดมากเลยเขียวมาก เหนื่อยไหม
แต่ก่อนถ้าเกิดมีงานตรงนี้ก็เป็น ร้านขายของ
ทั้งขายของภาษาอังกฤษ
ขายอาหารไทย
ไปหาใคร
ใช่
เราเข้ามาแล้ว เอาอ่านดู
ไหน
อ่านภาษาไทย
ต้นจันทร์
นี่
วันจันทร์
นี่ไงต้นจันทร์ก็คือต้นนี้ก็คือต้นจันทร์ไม่ปรากฏหลักฐานการปลูกที่แน่ชัด จากการศึกษาเห็นไหม
นี่
โอเค
แล้วเข้าไปยังเดี๋ยวนะ
เป็นต้นที่อ่านได้
โอ้ ต้นใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ใหญ่จริงๆ
ตรงนี้ดิ
รถทุกชนิดห้ามเข้า
อันนี้อะไรพระพุทธรูปเห็นไหม
ไห
ไปทางนู้นก่อนไหว้ก่อนไหว้ตรงนี้
ว้
ไหว้ตรงนี้แหละ
ไหว้ทางนี้ไหว้ยกมือไหว้เลย
ยกมือไหว้อย่างนี้สาธุ
ไปทางไหนต่อ
ไป
แต่
ขึ้นข้างในเลย
ขึ้นมาเลย
ข้างบนเลยดีกว่า
โอเค มาเร็ว
ไป
เราเอาแบตมาก้อนเดียวใช่ไหม
ก้อนเดียว
กรุณาถอดรองเท้า
จ้ะถอดทั้งหมด
เบาๆครับอันนี้ม้วนเขียง ว่าสวยครับ
นี่อะไร นี่นี่คือแผนที่เลย ใช่แผนที่ ตั้งแต่สมัย
สมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนอ่ะเข้ามาดูเลย
จะเข้าไปดูตรงนี้ก่อน
ตรงนี้อันนี้คืออะไรอ่านดิ ประติมากรรม สัญลักษณ์ฤดูใบไม้ผลิเป็นรูปเทพธิดาแห่งดอกไม้ ดูนี่สวยไหม
ก็สวยดี
ก็สวยดีใช่ไหม
ขออนุญาตด้วยนะคะภายในห้องจัดแสดงจะไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอ
อ๋อ
แต่ว่าสามารถถ่ายภาพเป็นภาพนิ่งได้
อ๋อโอเคค่ะ นมไม่พัดเลยนะ
เราก็จะมันถ่วงเราจะโรยครีมทาหน้าก่อนนะครับ
ทำรูปหน้าคนนะ ทำรูปหน้าคนนะ
นี่ไงหน้า
ปากไอเฟิลด้วยนะ อะไรอ่ะ
ลูกตา
ตาเหรอ
ลูกตาลูกปาก
<laughs> อยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ <laughs> อยากกินอ่ะ
จมูก
อ๋อกินคนเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ย
กินคนเลย
ครับเลย
อัพหน้าแบนไปแล้ว
อือหือกินคนเลยเหรออือหือใจร้ายจังเลยอ่ะ คนเลยอ่ะ เนอะช้างมีกี่เชือกนับสิ
ช้างมีกี่เชือก
เออ
เออกี่คน
ห้า
นับสิ
<laughs> หิวมากเลยครับบอกนะ
หิวมากเลยครับ
<laughs>
แต่ว่าผมกินแซนด์วิชอยู่
ชวน อ๋อเชิญคุณป้ากินไหมครับ
ร้อนแดดร้อน
<laughs> ค่ะแดดร้อน
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม หิวสิ ไม่กินข้าวอ่ะ
คือเลยอ่ะ อ่านให้หนูฟัง
ครับ
ต้นนี้แหละ
ต้นอะไร
ต้นอะไรครับ
ต้นแบบ
ต้นเนี้ย
ดูต้นอะไร
ต้นกระบองเพชร
ไม่ใช่ต้นอะไรต้นจันทร์
ต้นจันทร์ที่ว่าชอบกินอ่ะ
ตอนนี้
อะไร
อืมใช่กินคนละไม้ได้เลย
ใครจะเอาใครจะกิน
ได้คนละสองลูก
ไม่เอา
อร่อยนะ
เขาชอบกินขนมปังเอาขนมปังอีกไหมเอายังไม่หมดกินให้หมดก่อน
ถ่ายอะไร
อะไรเหรอ อืม
อุ้ย
ยอด เขาเรียกว่าขนมจีบ
นะครับ
ครับ